อ่าเราก็ขยับมาอยู่มุมนี้อีกพี่น้องพ่อเอก พ่อเอกเอ้ยร้อนไหมครับอืมร้อนไหม เนี่ยลุงนนท์ถามร้อนไหมเนี่ยอ้าวเร็ว เชื่อมั่นฟอร์มดีของ YouTube ทุกท่านพร้อมบวก ก็ทำทำข่าวคุณจาจินะครับเราก็ ทำข่าวให้มันถูกต้องชัดเจนนะครับคือไม่ไม่บิดผิว นะครับคนอื่นเขาไม่เคยมานะครับจับจากความรู้สึกจากความไม่ชอบ นะครับแต่ว่า ยูทูบเบอร์เราที่เข้ามาในพื้นที่ก็ เห็นภาพจริงๆนะครับก็มาเห็นภาพเพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้นะครับเรารู้เราเห็นทุกวันทุกวันนะครับ ลุงนนท์ดูให้ชัดๆดูให้นานๆยังไงก็บอกได้เลยว่า <laughs> เกินทั้งหมดสิบกว่านะครับที่เขา ที่เขาดู นะครับ คชลักษณ์เกินเจ็ดประการ ใช่ครับผมก็ช้างเผือกนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าจะอยู่ที่มุมมองว่าคุณชอบไม่ชอบนะครับบางทีก็ นะครับไปฟังคนอื่นแต่ไม่เปิดใจนะครับมา เยี่ยมชมไม่มาดูนะครับจริงๆอยาก ให้รู้นะครับก็ต้องมาดู โฟนโฟนก็มาแล้วนะครับจ้าจิจ้าจิจ้าจิโฟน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 นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ลุงนนท์ก็ ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าจับประเด็นไม่ค่อยได้อีกอย่างหนึ่งลุงนนท์ไม่ไม่ค่อยเข้าไปค้นหาประเด็นหรือว่าข้อคอมเมนต์ต่างๆนะครับในระหว่างที่ลุงนนท์นั่งไลฟ์เนี่ยนะครับสังเกตได้ก็จะไม่มีพวก อ่าพวกมดพวกแมลงพวกปลวกเข้ามานะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่ว่าลุงนนท์เป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไร นะครับ Elephant World โลกของช้างสวัสดีครับนะครับ เอ่อสวัสดีค่ะลุงนนท์พ่อเอกดมอือตัวเองทำไมอ๋อ มันเหมือนมันเป็นสัญชาตญาณนะครับสัญชาตญาณ นะครับแต่เขาไม่ได้ไปทำอะไรหรอกพี่น้องเขาก็ทำท่าแตะๆแค่นั้นเองนะครับ โอนพ่อภัยดูอบอุ่นอุดมสมบูรณ์นะครับบึกเลยบึกเลยใช่ไหมพ่อเอก ดูอยู่ทุกวันท่านหน้าเกลียงขามและสง่างามมากนะครับพ่อภัยจะถอดรูปแล้วก็ถอดเยอะนะพี่น้องเนี่ยถ้าได้ล้างได้ขัดดีๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องมาเที่ยวนี้นี่จะ แปลกหูแปลกตาอย่างมาก มาที่แรกๆนะครับตามลำตัวเนี่ยก็จะมี ดำนะครับแต่ถ้าล้างออกทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรียกสีหม้อใหม่เลยนะครับก็จะชัดเจน หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ก็แปดเจ็ดหกสี่สามสอง สวัสดียามเช้าค่ะลุงนนท์ แดดอวยลมอวยแล้วลุงนนท์เออแดดอวยลมอวยนะโมเมนแดดแดดอวยแดดอวยโมเมนสิ หรือจังไหน หรือเป็นภาษาไทย <coughs> วันที่พาจันแจ้งลุงนนท์ฝากซื้อกล้วยให้หน่อยค่ะ หนึ่งร้อยบาทโอนแล้วแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไอ้กดไอ้นั่นให้ลุงนนท์ด้วยนะส่งไอ้กด อ่าส่งทักทายอ่ะลุงนนท์แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลให้ลุงนนท์ลุงนนท์จะได้อวยพรให้ถูก ครับเขาก็ก็ก็มีเงินเข้ามาที่ลุงนนท์แล้วเดี๋ยวดูไลน์ครับ เพราะถ้างั้นลุงลุงนนท์ถ้าคือเวลาอวยพรนะครับเวลาอวยพรถ้าถ้าอวยพร แต่ชื่อนะครับก็ก็ไม่ครอบคลุมแต่ถ้าได้ได้นามสกุลมาด้วยนะครับการคือบางทีการถวายทานหรือว่าทำบุญไม่ว่าจะให้คนให้สัตว์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาเรียกว่าผู้โอ้โหทำอะไรพี่น้อง